โอเค <laughs> อาหารเม็ดเหยื่ออะไรดีครับนะเหยื่ออะไรก็ได้ครับที่ ว่ายผ่านหน้าเขาแล้วเขาจะโฉบ อันนี้เราต้อง อืมนะ กระพงหรืออะไรนะขิง อ๋อกระพงบ่อนี้ใหญ่หน่อยครับ อย่างน้อยมีสามมีสี่ <laughs> โอ้ยไซส์สวยไซส์ห้าได้อยู่ ผมรอซ้ายว่างอยู่ ซ้ายว่าง มา ออกนอกครับ ยังอยู่กับซุปเปอร์ทริป นี่ขนาดใจสิบตัวนะครับ ก็ยังเกือบจะเกิดปัญหาสายพาดคัน สายพาดคันนี่เป็นอะไรที่ อื้อหือ มันพาดสายอยู่กับเขาแน่ๆเลย อ่ะงั้นเราต้องรีบปั๊มครับ อ่ะของผมยังอยู่ โอเค ไม่รู้ว่าปากหรือเปล่า ต้องรีบปิดเกม เพื่อตัวจัดไป โอ้โหแต่แน่นดีจริงๆเลย วันนี้มีคนติดใจแขยงใบข้าวตามมาด้วยอยู่นะครับ น้าฉิง ซี เอส เอ็ม มาลองคัน แต่ ผมว่า ติดใจแล้วแหละเทพา <laughs> แน่นจริงๆเลยตัวนี้ ไม่รู้ว่ามีไซส์หรือว่ายังไง อ่ะแต่ยังบอกครับอยากให้ดู power lift คัน คันเขาคืนตัวตรงเร็วมาก เนี่ยครับอย่างการงัดคันที่ผม จะพูดถึง เราอยู่ใกล้ตลิ่งเนี่ยครับนะงัดสูงมากอ่ะบางทีอ่ะ คันมันหมดแอคมันสุดแอคจริงๆครับ โหติดคีบมีหน้าล่ะ พยายามลดปลายคันตามปลาครับเวลาอยู่ ใกล้ติดน้ำไม่ต้องงัดสูงมากครับ ไม่ฝืนแอคคัน ไซส์กำลังน่ารักติดข้าง วิ่งมันเลย ไปครับ ดูกันต่อเรื่อยๆ ดู แจ็คสันนั่นก่อนครับ เมื่อกี้ก็อุบัติเหตุนิดหน่อยสายพันธุ์ โหแต่เขาใช้สายช็อค เล็กมากเลยนะ เอาปลาไม่อยู่เนี่ย <laughs> อ่ะดู power lift คันครับ power lift ไอ้หยาโฉบแน่เลยเนี่ย อืม ต้องบอกว่า Supertrickster เป็นคันที่แปลกอย่างนึงครับ คันดูเหมือนจะตึงนะ แต่กลายเป็นว่า นุ่มๆเนียนๆเลยครับคัน โอ้ดู ดูดู อยากให้ดู power lift คันครับ power lift นี่ เหลือเฟือ เหลือกิน เหลือใช้ เนียนๆ นุ่มๆเลย คันดีดตัวกลับเร็วมาก น่าจะโฉบแล้วครับ วิ่งอย่างนี้ หางลอยขนาดนี้ ไซส์แค่นี้ เอา Action Super Trick ออกได้ไม่หมดหรอกครับ ดูที่ปลายคันครับ ให้ดู power lift คัน คันดีดคืนตัวเร็วมากอ่ะ ถึงบอกว่าไม่ป้ายครับ คันนี้ไม่ป้าย <laughs> เราไม่ป้ายจริงๆ เพราะว่าหาของยาก ส่วนน้าที่ อ่าน้าที่ใช้ user ว่า review fishing อย่างที่บอกครับ ถ้าผมได้ Dynamic Competition Max ยี่สิบ อ่ะ จะปล่อยให้ครับ แต่ต้องได้ Dynamic มานะ ถ้าไม่ได้ผมไม่ปล่อยนะ อ่ะ ดู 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 ให้ดูคัน ดู power lift คัน อื้อหือ สวนมานี่เลยอ่ะ อ่ะ ดู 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 ไม่ ไม่ได้เล่นนะ ทำไมถึงบอกว่า มันมีแต่คนอยากได้ Super Trick อ่ะ แต่มันไม่มีใครขาย เกี่ยวข้าง โอ้โห แดดแยงตาจริงๆ นี่ผมไม่ได้ดึงกลับนะ ไม่ได้ดึงสวนเวลา ปลากระชากออกแล้วคัน ดึดดึดดึดนี่ power lift คันล้วนๆเลยครับ แบบนุ่มๆเลย โอ้โหวันนี้น้ำตื้นด้วยอ่ะ คงต้องลำบากนะอาร์ตอิซาร์ตลงไปลอยคอจับปลาแล้วล่ะ <laughs> น้าถ่ายตั้งวิดีโอเป็น โฟร์ เค ได้ดี
ตั้งอะไรอย่าลบทิ้งนะ
โหใจคอโหดร้ายทารุณ เป็นไงดู power lift คันไม่ได้ดึงสวนนะคันมันดึงของมันเองนะดึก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 เนี่ย
โอ้โห
เกี่ยวข้างบอกแล้วรู้ก็รู้แล้วเกี่ยวข้าง หัวกระแดกกระแดกกระแดกขนาดเนี้ย แต่ดูหางนี่หางยังสวยอยู่เลย ขอบคุณครับ แหมเหมือนเล็ก ทำเป็นอู้หูย <laughs> ไซส์นี้กำลังเหนื่อยเลย <laughs> เดี๋ยวดูกันเรื่อยๆครับ Supertrickster กันครับมาปิดคลิป จะได้ปิดหรือเปล่า วันนี้ปลากินห่างๆครับ ผมวนนะฉิงออกหน่อยก็ทีครับ คันเขาอะ power lift ครับใช่ไหมใช่ power lift บ้าบอคอแตกมากครับ คือ บรรยายสรรพคุณให้ฟังเยอะนะครับผมไม่ไม่เน้นป้ายยางจริง กับคัน Jackson Super Trick เนี่ย ตอนนี้ไม่รู้ว่าโฉบหรือเปล่า ลิฟต์คันเหลือเฟือครับ งัดได้แบบสบายอกสบายใจ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาประกบกับ ซีนอน X เดี๋ยวรอดูคลิปเทปกันครับในช่องเหมือนเดิม Jackson Supertrickster stc หกสิบหก S Max ยี่สิบปอนด์ครับ ไว้รอมาดูนะครับว่าทำไมเขาถึงเป็นคันหายาก ทำไมถึงมีแต่ใครๆตามหา Super Trick กันทั้งๆที่ Trickster ปกติก็หายากกันนะครับ ประกบกับ อาบู เซนอนเอ็ก แล้วเจอกันคลิปเต็มตอนวันจันทร์ครับ ขอตัวไปเยอะปลาก่อนครับ มาคุยกันต่อครับ Super Trick เนี่ยแต่ละคันแต่ละคันเขาอะ ถูก custom มาเพื่องานแต่ละงานเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน finesse งาน Texas Rig หรือว่างานเนี้ยสำหรับเหยื่อ swimbait เหยื่อ crankbait งาน หนักงานปลาใหญ่แล้วก็ยังมี Max สามสิบ ซึ่งเป็นพี่ใหญ่สุดของรุ่นที่ เหมาะกับการเอาไปอัดสัตว์ประหลาด ซึ่งผมมองว่าแค่ Max ยี่สิบ นี่ก็เหลือแล้วครับ นะลองดูที่ปลายคันดูที่ power lift คัน action คันนี่ครับ ยังลงไปไม่ถึงเท่าไหร่เอง ด้วยความที่คันก็เป็นคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ แรงสปริงตัว power lift คันมันก็เลยสูง กับเนี่ยครับ วิธีงัดมาของผม นิ้วโป้งผมจะคอยลาเบรกไว้อยู่ตลอด เวลาอยู่ริมน้ำ อื้อหือตัวนี้ ติดอะไร ติดเทพานะติดเทพาแน่อยู่แล้วครับ แต่ติด อะไรติดปากหรือว่าติดข้างหรือว่าติดหาง หางต้องสะดุดกว่านี้ดิ อาจจะติดข้าง จบเกมเรามาปิดคลิปกัน กับ Jackson Supertrickster ตอนนี้เอาปลาขึ้นก่อนครับ ติดหัว <laughs> ก็อย่างที่บอกครับ ไม่ต้องบรรยายเยอะ คันเขาดีจริง ไม่แปลกทำไมถึงแย่งกัน ลิฟต์คันเหลือๆ แรงสปริงตัวคันดีจัดๆอ่ะ ไม่บอกนะครับว่าถ้าหาได้หาเถอะ แต่ถ้าเจอ แล้วน้าอยากได้อยู่ ซื้อได้ครับ ไม่ต้องคิดนานเลยครับ Supertrickster อยู่ให้น้ารอตัดสินใจไม่นานหรอกครับ ของเขาดีจริงไม่งั้น คนไม่ตามหากันเยอะ ส่วนคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปกับคันอะไรก็ รอดูกันครับ คลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ นานาที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ